โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผม Kaitunh Kung นะครับก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมผมสอนสมัครนะครับผมแล้วก็อ่าสอนซื้อ ไอ ดี Free Fire ไปแล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วก็ซื้อกันที่เว็บอ่า id-legend นะคนดูก็ใครที่หาไม่เจอก็ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็ จากที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่ม วงล้อให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็จะเป็นวงล้อนี้เลยนะคนดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาแจกโค้ดด้วยนะครับผมก็ ใครที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะคือไปย้อนดูคลิปที่แล้วก็ได้นะครับผมคนดูเออ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดด้วยก็ นี่กดมาตรงเติมโค้ดตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่ผมก๊อปมาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดนี้ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมเป็น fyMD นะครับผมก็เนี่ยตามนี้เลยนะครับผม โอเคก็กดปึ๊บตรวจสอบรายการไปเลย เอา ทำไมเติมไม่ได้ เดี๋ยวนะ สามารถรับกิจกรรมได้อย่างนั้น เอาเกิดข้อมูลผิดพลาดแป๊บนึงนะคนดู เอ้าท่านเคยใช้ไปแล้ว อ๋อนี่ไงคนดู มันน่าจะบั๊กนะคนดู เข้ามาแล้วนะครับผมเครดิตเข้ามาแล้วนะคนดูก็ สอนซื้อ ไอ ดี Free Fire งบศูนย์บาทนะคนดูก็ตามนี้เลยนะคนดูใครที่ ทำไม่เป็นก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมสมัครแล้วก็ซื้อ ไอ ดี Free Fire แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าผมจะมาสุ่มวงล้อให้น้องๆดู นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะคนดูก็ เดี๋ยวโค้ดผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับมาดูกันนะครับเฮ้ย งบหกสิบเก้าบาทนะครับผมแต่ว่าเราได้โค้ดมาหนึ่งร้อยเครดิตนะคนดูเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราสุ่มเลยดีกว่านะครับ ปั๊บ กดสุ่มเลยนะคนดูนะ นี่ อ๋อรายการมันจะอยู่ด้านล่างนะคนดูโอเค มาสุ่มเลย ดูดิว่าผมจะได้ ไอ ดี อะไรนะคนดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนดู เฮ้ย ไอ ดี แล ได้ ได้ชุดเล็กนาล็อกเหรอคนดูเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยคุณดู ไอ ดี อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคุณดู เนี่ยเอาไป login ได้เลยนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมจะมี ไอ ดี แล้วก็ password อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี นี้นะครับผมไป login เข้าเกมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับผมก็ดูเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในเกมเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้พี่ Kaitunh Kung ก็ login เข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่เลยนะครับพี่ Kaitunh Kung ได้ ไอ ดี แรมานะครับผมก็เป็น ไอ ดี หัวแล็กนาล็อกนะครับผมแล้วก็จะมีผ้าปิดปากด้วยนะครับแต่ว่าเข้ามามันก็จะใส่กล้ามทองให้ด้วยนะคนดูนี่โคตรคุ้มอ่ะคนดู ใครที่อยากได้นะครับผมก็ลองเอาโค้ดไปใส่กันดูได้นะครับผมแล้วก็นี่ item ก็ประมาณนี้เลยนะคนดูมีกางเกงนอนไซตามะด้วยนะครับหมัดไซตามะแล้วก็กระเป๋ากระต่ายดำนะครับผมแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มีปืนเจ็ดด้วย นี่ ปืนฟาร์มาสนะเพื่อนๆ แล้วก็มีท่าหัวใจนะครับผมก็โคตรคุ้มนะครับผมก็สอน หารหัส Free Fire นะครับผมงบศูนย์บาทนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็ ลองไปหาสุ่มกันดูได้นะครับผมลองไปจุ่มกันดูนะครับ